จะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งภารกิจของกอรมนส่วนกลางนะครับได้มีการลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อที่จะบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการที่จะแก้ปัญหาเชิงรุก และก็ป้องกันการบ่มเพาะเยาวชน สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับพลโทจตุรงค์จันทนนท์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงกอรมนพร้อมด้วยพลโทธนาทิพย์สว่างแสงผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ และคณะนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของหน่วยงานปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพลโทนรทิพย์โพยนอกนะครับแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาให้การต้อนรับ การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มุ่งให้หน่วยงานภาครัฐทำงานอย่างเป็นเอกภาพ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการสร้างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ประเด็นสำคัญในการหารือคือการกำหนดแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการบ่มเพาะเยาวชน ทั้งในและนอกระบบการศึกษาผ่านกลไก คณะทำงานบูรณาการ แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2569 เพื่อยับยั้งและตัดวงจรการเข้าสู่กระบวนการความรุนแรงตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ในส่วนของภาพรวมสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังกลุ่มผู้เห็นต่างที่พยายามก่อเหตุในบางพื้นที่ โดยกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยเชิงรุก ทั้งการตั้งจุดตรวจ จุดสกัด และการจัดทำพื้นที่ปลอดภัยในทุกมิติ พร้อมเสริมสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อรวมพลังการทำงานเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ปณิธานกำลังพลปลอดภัยพี่น้องประชาชนมีความสุขนั่นเองครับ